ณ ยอดเขาสูงแห่งหนึ่งที่ลมพัดเย็นสบายและมีลำธารไหลเอื่อยแว่วเสียงน้ำกล่อมหู ครอบครัวเล็กๆ ครอบครัวหนึ่งกำลังตั้งแคมป์กลางธรรมชาติ พ่อ แม่ และลูกชายชื่อพูน เด็กน้อยจอมซนวัยเจ็ดขวบพวกเขามีเพื่อนเดินทางเป็นหมาชื่อทอม ซึ่งคอยนั่งเฝ้ากองไฟตลอดเวลา ปลอกคอของทอมมีระฆังเล็กๆ ที่ดังเบาๆ เวลามันเดิน พูนชอบเสียงนั้นมาก เพราะเขารู้ว่าถ้าได้ยินเสียงระฆัง แปลว่าทอมอยู่ใกล้ๆคืนนั้น หมอกลงจัด ทอมเห่าขึ้นเบาๆ แล้วจู่ๆ ก็มีเสียงอะไรบางอย่างดังจากอีกฟากลำธารพ่อ นั่นเสียงอะไร พูนกระซิบ เมื่อพ่อกับแม่พากันเดินตามเสียงพร้อมทอม พวกเขาก็เจอเพื่อนเก่าที่ไม่ได้เจอกันมานานกระต่ายขาวตัวหนึ่งชื่อ โมโม่กำลังเต้นรำอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่เธอมาเตือน โมโม่พูดเสียงสั่น คืนนี้จะเกิดบางอย่างที่สำคัญ เราต้องรวมพลังกับเพื่อนเก่าไม่นาน ช้างตัวโตชื่อตันตัน เสือชื่อ ฟ้า และลิงจอมขี้เล่นชื่อ จ๋อ ก็มาร่วมกลุ่มพวกเขาเล่าว่า หมอกที่ลงคืนนี้ไม่ธรรมดา มันคือหมอกคำทำนายที่จะเผยเส้นทางลับของป่า ใครก็ตามที่เดินตามเส้นทางนี้ด้วยหัวใจบริสุทธิ์ จะได้พบแสงแห่งความกล้าหาญ พลังที่สามารถทำให้จิตใจเข้มแข็ง และเปี่ยมด้วยความรักทั้งกลุ่มออกเดินทางกลางดึก ตามทอมที่ดูเหมือนรู้เส้นทางโดยสัญชาตญาณ พวกเขาข้ามสะพานไม้ เดินลัดเลาะริมหน้าผา และเจอเถาวัลย์ที่พันกันเหมือนเขาวงกต แต่ด้วยความร่วมมือและมิตรภาพ พวกเขาช่วยกันจนฝ่าฟันมาได้ เสือฟ้าปกป้องพูนจากหินที่กลิ้งตกลงมา ลิงจ๋อปีนขึ้นไปผูกเถาวัลย์เป็นบันได ช้างตันตันใช้งวงยกทุกคนข้ามห้วย และกระต่ายโมโม่วิ่งนำทางด้วยจมูกอันไวต่อกลิ่น สุดท้าย พวกเขามาถึงลานหญ้ากว้าง ที่กลางนั้นมีแสงสีทองเปล่งออกมาจากบ่อน้ำเล็กๆ เมื่อพูนก้าวเข้าไปใกล้ เสียงหนึ่งดังก้องในใจเขาจงกล้าหาญในสิ่งที่ถูกต้อง และรักษาหัวใจให้บริสุทธิ์เสมอ แล้วแสงก็ค่อยๆ ซึมเข้ามาในอกของพูน ทำให้เขารู้สึกอบอุ่นและมั่นใจอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน คืนนั้นทั้งครอบครัวและเพื่อนๆ นอนหลับสบายใต้แสงดาว ทอมยังคงเฝ้ากองไฟอย่างซื่อสัตย์ เสียงระฆังแผ่วเบา เหมือนเสียงของหัวใจที่เปี่ยมด้วยความกล้า
รุ่งเช้าแสงแดดอ่อนๆสาดผ่านยอดไม้ลำธารไหลนิ่งสงบและกลิ่นหอมจากชาสมุนไพรของแม่โชยอ่อนๆไปทั่วแคมป์ทอมเห่าเบาๆเหมือนจะบอกอะไรบางอย่างอีกครั้ง พูนสะดุ้งตื่นลุกขึ้นนั่งพลางขยี้ตามีอะไรเหรอทอม แล้วเสียงก็มาอีกครั้งเบาๆเหมือนลมหายใจของภูเขา มาทางนี้ผู้ถือแสงแห่งความกล้าหาญ ทุกคนเงียบกริบเสือฟ้าหันไปทางตะวันตกทันทีฉันได้ยินเหมือนกันเสียงเรียกจากภูเขาทางโน้น ช้างตันตันพยักหน้าอย่างเคร่งขรึมตำนานเก่าเล่าว่ามีภูเขาที่ซ่อนความจริงของหัวใจอยู่ในเงาเมฆและไม่เคยมีใครไปถึงได้เลย ลิงจ่อห้อยหัวลงจากกิ่งไม้แต่นั่นมันเส้นทางอันตรายนะมีพายุมีหน้าผาแล้วก็เสียงลึกลับที่ทำให้คนหลงทาง แต่กระต่ายโมโม่ยิ้มออกมาเราผ่านหมอกคำทำนายมาได้แล้วพวกเราจะผ่านสิ่งนี้ได้เหมือนกันถ้าเราไปด้วยกัน พ่อกับแม่มองหน้ากันแล้วยิ้มงั้นก็เก็บของแล้วลุยกันเลย ก่อนออกเดินทางพ่อมอบเข็มทิศเก่าๆให้พูนของตากับยายพวกเขาเคยใช้มันในการเดินทางไกลจำไว้นะลูกเข็มทิศที่ดีที่สุดอยู่ในใจเราเสมอ ทางเดินไปทางตะวันตกชันขึ้นเรื่อยๆลมแรงฟ้าครึ้มและต้นไม้เริ่มเปลี่ยนรูปร่างเป็นเงาแปลกๆที่ดูเหมือนจะกระซิบ แต่เมื่อความกลัวเริ่มเข้ามาในใจพูนเสียงของแสงในอกเขาก็เปล่งขึ้นมาเบา ฮ่าฮ่า อย่ากลัวความกล้าหาญไม่ใช่การไม่มีความกลัวแต่คือการก้าวต่อแม้จะกลัว ด้วยกำลังใจจากเสียงนั้นและเพื่อนทุกตัวที่อยู่ข้างๆพูนเดินหน้าโดยไม่ลังเลทอมยังคงเดินนำหน้าหางกระดิกกับเสียงระฆังปลอกคอดังเป็นจังหวะ จู่ๆพวกเขาก็เจอกำแพงหินสูงใหญ่ปิดทางไว้ไม่มีทางผ่านไม่มีประตูไม่มีสะพาน แล้วพูนก็หยิบเข็มทิศขึ้นมาดูและมันหมุนเร็วผิดปกติจนสุดท้ายหยุดนิ่งตรงไปที่กำแพง ทันใดนั้นเองหินก็เริ่มสั่นและเสียงดังกึกก้องก็ดังขึ้นว่า เฉพาะผู้มีหัวใจบริสุทธิ์เท่านั้นที่มองเห็นทางที่ไม่มีใครมองเห็น พูนหันไปมองเพื่อนๆเราต้องมองด้วยหัวใจไม่ใช่แค่ตา เขาหลับตาสูดลมหายใจเข้าลึกและเมื่อเขาเปิดตาอีกครั้งเส้นทางเล็กๆก็เผยขึ้นในกำแพงนั้นเหมือนมันซ่อนอยู่ตลอดเวลาแต่แค่รอให้มีคนเชื่อมั่นพอจะมองเห็น จะมีอะไรอยู่หลังทางลับนั้น และความจริงของหัวใจที่พวกเขาตามหาคืออะไรกันแน่ อี พี สาม หุบเขาแห่งเสียงเงียบ หลังจากพบต้นไม้แห่งความจริงและเรียนรู้ว่าความกล้าหาญแท้จริงนั้นซ่อนอยู่ในความผูกพันและมิตรภาพทั้งครอบครัวและเหล่าสัตว์เพื่อนรักก็ตัดสินใจตั้งแคมป์บนยอดเขาสูงนั้นอีกคืน แสงดาวพราวเต็มฟ้าลมเย็นพัดมาเบาๆทอมหมาคู่ใจนอนเฝ้าแคมป์ตามเคยระฆังที่ปลอกคอของมันดังเบาๆเหมือนเสียงกล่อมจากธรรมชาติ คืนนั้นเองพูนฝันแปลก เขาเห็นตนเองยืนอยู่ในทุ่งหญ้าโล่งมีต้นไม้ตายซากและท้องฟ้าที่ไม่มีเสียงนกไม่มีสายลมและไม่มีเสียงอะไรเลยเงียบสนิท จากนั้นมีแสงสีฟ้าเรืองขึ้นที่ขอบฟ้าพร้อมเสียงกระซิบแผ่วเบา หุบเขาแห่งเสียงเงียบซ่อนสิ่งที่ต้องฟังด้วยใจไม่ใช่หู เมื่อพูนตื่นขึ้นในตอนเช้าเขาเล่าความฝันให้ทุกคนฟังเสือฟ้าก้มหน้าฉันเคยได้ยินตำนานนี้หุบเขาเงียบเป็นที่ที่ใครก็ตามที่เข้าไปจะไม่ได้ยินแม้แต่เสียงหัวใจตัวเอง แต่ถ้าเราต้องฟังด้วยใจแม่พูดเบาๆบางทีที่นั่นอาจไม่ใช่กับดักแต่มันเป็นบททดสอบ พวกเขาตัดสินใจเดินทางต่อโดยมีเข็มทิศในมือพูนและทอมยังคงเดินนำหน้า ไม่นานเสียงนกร้องลมพัดใบไม้กระซิบก็เริ่มหายไปทีละนิด เมื่อเข้าสู่หุบเขาเสียงทั้งหมดก็หายไปจริงๆเงียบสนิทจนรู้สึกว่าหูอื้อ พูนพยายามพูดกับแม่แต่ไม่มีเสียงออกมาแม้แต่เสียงก้าวเดินของพวกเขาก็กลืนหายไป ลิงจ๋อทำหน้าตลกพยายามพูดอะไรบางอย่างแต่ทุกคนเพียงยิ้มแล้วใช้ภาษากายสื่อสารกันแทน ทันใดนั้นพื้นดินเริ่มสั่นแล้วรากไม้ใหญ่ก็โผล่ขึ้นมาขวางทางพร้อมข้อความที่ปรากฏอยู่บนเปลือกไม้ จงฟังเสียงในใจเจ้าว่าควรก้าวต่อไปหรือไม่ ไม่มีเสียงไม่มีคำตอบจากภายนอก พูนหลับตาแล้วเงียบ ในใจเขาคำหนึ่งชัดเจนมาก อย่ายอมแพ้แม้ไม่มีใครได้ยินแต่หัวใจเรายังพูดอยู่ พูนยิ้มแล้วก้าวข้ามรากไม้ไปอย่างมั่นใจทุกคนมองหน้ากันแล้วเดินตามเขาโดยไม่ลังเล เมื่อก้าวพ้นขอบหุบเขาเสียงต่างๆกลับมาทีละนิด เสียงลมเสียงใบไม้และเสียงหัวเราะของจ๋อที่ดีใจจนน้ำตาไหล จากนั้นต้นไม้ต้นหนึ่งก็เปล่งเสียงพูดออกมาเหมือนสะท้อนจากทุกทิศ พวกเจ้าผ่านบททดสอบของความเงียบจงจำไว้บางครั้งคำตอบสำคัญที่สุดในชีวิตไม่ได้มาจากเสียงภายนอกแต่มาจากใจตัวเอง แล้วจากรากไม้ข้างหน้าผลึกใสก้อนหนึ่งลอยขึ้นมาเป็นผลึกแห่งการฟังด้วยใจซึ่งเปล่งแสงนุ่มนวลเมื่ออยู่ในมือพูน คืนนี้พวกเขาตั้งแคมป์เงียบๆริมลำธาร ไม่มีใครพูดอะไรมาก แต่แค่แววตาและรอยยิ้มทุกคนก็รู้ว่าหัวใจของพวกเขาเชื่อมถึงกันแล้วจริง ฮ่าฮ่า เยี่ยมเลยงั้นเรามาเข้าสู่การผจญภัยครั้งใหม่ใน อี พี สี่ ถ้ำพันเสียงกับความลับของทอม เช้าวันถัดมาหลังจากผ่านหุบเขาแห่งเสียงเงียบพูนกับพ่อแม่และเพื่อนๆเริ่มออกเดินทางต่อ จู่ๆทอมก็หยุดนิ่งแล้วหอนขึ้นเสียงเบา เสียงระฆังที่ปลอกคอดังกริ้งกังวานกว่าปกติ พูนเอียงหัวมองทอมเป็นอะไรนะ กระต่ายโมโม่ยื่นจมูกไปดมพื้นกลิ่นแปลกมากเหมือนลมมาจากใต้ดิน ช้างตันตันชี้ไปยังโขดหินใหญ่ด้านหนึ่งตรงนั้นมันมีโพรง ทุกคนช่วยกันขยับก้อนหินและพบกับทางลงลึกเหมือนเป็นอุโมงค์ธรรมชาติ บนปากทางเขามีอักษรแกะสลักไว้ว่า จงระวังถ้ำนี้จะสะท้อนเสียงในใจเจ้ากลับมาเป็นจริง เสือฟ้าขมวดคิ้วเสียงในใจจะกลายเป็นจริงงั้นเหรอและถ้าเรากลัวอะไรอยู่ล่ะ พูนยืดตัวขึ้นก็แปลว่าเราต้องควบคุมใจตัวเองให้ได้ ทุกคนค่อยๆเดินลงไปในถ้ำซึ่งลึกและกว้างจนไม่เห็นจุดสิ้นสุด ภายในถ้ำเสียงสะท้อนทุกเสียงดังชัดเจนกว่าปกติจนแม้แต่เสียงกลืนน้ำลายก็เหมือนเสียงฟ้าร้อง ทอมจู่ๆก็เริ่มเห่าเสียงต่ำ และเสียงสะท้อนของมันกลับกลายเป็นเสียงหมาหลายตัวเห่ากลับมา แล้วภาพลวงตาก็เกิดขึ้น ฝูงหมาเงาล้อมรอบพวกเขาไว้ แต่พอพูนพูดเบาๆว่าพวกนายเป็นเพื่อนไม่ใช่ศัตรู เสียงในถ้ำก็เบาลงเงาก็หายไป ที่นี่ทำให้ความคิดกลายเป็นภาพ ลิงจ๋อว่า เหมือนถ้ำสะท้อนความกลัวหรือความหวังของเราออกมา ระหว่างเดินต่อทุกคนเริ่มได้ยิน เสียงในใจของกันและกัน พ่อคิดถึงความกลัวที่เคยหลงป่าเมื่อตอนเด็ก เสือฟ้าได้ยินเสียงแม่ของเธอที่หายไปนาน ลิงจ๋อเห็นตัวเองตอนเด็กที่ไม่มีเพื่อน แต่สิ่งที่น่าประหลาดใจที่สุดคือทอมเห่าออกมาอีกครั้ง และจากเสียงนั้นเกิดเป็นภาพภาพของลูกหมาตัวหนึ่งถูกทิ้งไว้หน้าถ้ำนี้เมื่อหลายปีก่อน พูนอึ้งนั่นนั่นคือทอมตอนเด็ก ทอมมองภาพนั้นแล้วหอนยาวเหมือนบอกทุกคนว่าที่นี่คือบ้านเกิดของเขา แล้วภาพต่อมาก็ปรากฏมีแสงจากผนังถ้ำส่องมาเผยให้เห็นโพรงลับ ในนั้นมีกล่องไม้เก่าๆอยู่ภายในคือ จี้หินแกะรูปหมาป่า แผ่นจารึกเก่าที่เขียนว่าผู้ถือจี้หมาป่าจะเข้าใจเสียงของธรรมชาติ ทอมก้มหน้าให้พูนและพูนก็ใส่จี้ให้เขา ทันใดนั้นเสียงธรรมชาติรอบถ้ำก็เปลี่ยนไป พูนเริ่มได้ยินเสียงของทอมในใจไม่ใช่เสียงเห่าแต่เป็นคำพูดจริง หาหะ ขอบคุณที่เชื่อในฉันมาตลอดฉันจะปกป้องพวกเธอจนสุดทาง เพื่อนทุกตัวหันมาหาทอมด้วยความอึ้งและน้ำตาซึม และแล้ว พวกเขาเดินออกจากถ้ำพันเสียงโดยไม่มีใครพูดอะไรเลย เพราะตอนนี้ทุกคนเริ่มฟังเสียงจากใจกันได้จริง ฮ่าฮ่า เยี่ยมเลยงั้นเรามาต่อกันใน อี พี ห้า เมืองลับของสัตว์ป่าในตำนาน หลังจากออกจากถ้ำพันเสียงพร้อมกับความสามารถใหม่ในการฟังเสียงจากใจและจี้หมาป่าบนคอของทอมพูนและทุกคนเริ่มสัมผัสได้ถึงพลังบางอย่างที่เปลี่ยนไป พ่อของพูนสังเกตว่าเข็มทิศธรรมดาของเขาเริ่มหมุนช้าๆชี้ไปในทิศทางที่ไม่ตรงกับทิศเหนือ โมโม่กระต่ายจอมรู้มากขมวดคิ้วพลางบ่น มีตำนานหนึ่งที่เคยพูดถึงเมืองลับของสัตว์โบราณเมืองที่ซ่อนอยู่จากสายตาทุกคนและจะเปิดทางแค่ให้กับผู้ถือจี้หมาป่าเท่านั้น เสือฟ้าพยักหน้าเบาๆใช่ฉันเคยได้ยินจากยายฉันว่าที่นั่นมีความรู้โบราณที่สัตว์และคนเคยอยู่ร่วมกันเป็นหนึ่งเดียว ทันใดนั้น ลมแรงผิดปกติพัดมาจากทิศที่เข็มทิศชี้พื้นดินสั่นเบาๆเหมือนมีบางอย่างใต้เท้ากำลังเคลื่อนไหว ทอมเดินไปข้างหน้าแล้วเห่าขึ้นหนึ่งครั้ง เสียงของเขาไม่ได้สะท้อนออกไปแต่ม้วนกลับเข้ามา พื้นดินแยกออกอย่างช้าๆเผยให้เห็นบันไดหินที่ทอดลึกลงไปใต้ดิน แม่จับมือพูนแน่นพร้อมไหม พร้อมครับพูนตอบด้วยสายตาเป็นประกาย พวกเขาลงไปทีละขั้นจนกระทั่งถึงประตูโค้งหินขนาดใหญ่ มีอักษรโบราณสลักไว้เป็นคำว่า ซาเนียเมืองแห่งสัญญาโบราณระหว่างผู้ฟังกับธรรมชาติ เมื่อทอมเดินเข้าไปจี้ที่คอของเขาก็เรืองแสงแล้วประตูก็เปิดออกเอง เบื้องหลังประตูคือเมืองลับอันงดงามตระการตา ต้นไม้สูงลิบมีสะพานไม้ขึงจากกิ่งสู่กิ่ง มีสัตว์หายากเดินไปมาอย่างสงบกวางมีปีกเสือดำเรืองแสงเต่าขนาดใหญ่เท่าบ้านและนกสีทองโบยบินเหนือท้องฟ้า พูนตะลึงมันมีอยู่จริง ทันใดนั้นมีเสียงพูดดังขึ้นเบาๆแต่กังวานทั่วเมือง ยินดีต้อนรับผู้ถือจี้หมาป่ากับเหล่าผู้ผ่านบททดสอบแห่งใจ สัตว์ตัวหนึ่งเดินออกมาจากเงามืดเป็นหมาป่าสีเงินตัวใหญ่ตาเรืองแสงเขาแนะนำตัวว่า ข้าคือซาเครผู้พิทักษ์เมืองซาเนีย เขาเล่าให้ทุกคนฟังว่าเมืองนี้เคยเป็นศูนย์กลางที่สัตว์และมนุษย์ร่วมมือกันปกป้องธรรมชาติแต่เมื่อเวลาผ่านไปมนุษย์เริ่มลืมเสียงของป่าจึงไม่มีใครได้ยินเสียงเรียกอีก จนกระทั่งจี้หมาป่าถูกปลุกขึ้นมาอีกครั้ง หมาป่าซาเครจ้องหน้าพูนและพูดว่า แต่พวกเจ้ายังไม่ใช่ผู้พิทักษ์โดยสมบูรณ์ ยังมีบททดสอบสุดท้ายบททดสอบแห่งการเลือก เพราะพลังที่ฟังเสียงธรรมชาติได้ ก็สามารถบงการธรรมชาติได้เช่นกัน ทุกคนอึ้ง บททดสอบสุดท้ายคืออะไร จะต้องเลือกระหว่างอะไร และเมืองซาเนียซ่อนความลับอะไรไว้อีก อี พี หก เงาแห่งผู้ไร้เสียง ภายในเมืองซาเนียทุกอย่างดูสงบต้นไม้สว่างด้วยแสงธรรมชาติเสียงของสายน้ำไหลเป็นดั่งดนตรีและเหล่าสัตว์โบราณให้การต้อนรับพูนและเพื่อนๆอย่างอบอุ่น แต่ในเงามืดหลังม่านหมอกบางอย่างกำลังเคลื่อนไหว คืนนั้น ขณะที่พูนและพ่อแม่นอนหลับใต้ต้นไม้เรืองแสงเสียงระฆังเบาๆจากปลอกคอของทอมก็ดังขึ้น กริ๊งกริ๊ง ทอมลุกขึ้นมาอย่างกระวนกระวายหูตั้งขนลุกซู่ จากพุ่มไม้ข้างหลังเสือฟ้าก็ลืมตาและกระซิบมีบางอย่างอยู่ใกล้ๆทันใดนั้นหมอกดำก็เริ่มปกคลุมทั่วเมืองเสียงกระซิบเบาๆดังมาจากทุกทิศทาง จี้นั่นจงมอบให้ข้า พูนตื่นขึ้นโดยไม่รู้ตัว จี้หมาป่าบนคอทอมกำลังสั่นและเรืองแสงอย่างผิดปกติ ตูมมม เสียงระเบิดลมกระแทกกลางเมืองพื้นสั่นสะเทือนและเขาก็ปรากฏตัว สิ่งมีชีวิตสูงใหญ่สวมผ้าคลุมสีดำทั้งตัวมีเขาเหมือนกวางแต่โค้งดวงตาไม่มีแววชีวิต ไม่มีใครรู้ว่าเขาเป็นสัตว์ชนิดไหนหรือว่าเป็นมนุษย์ที่กลายพันธุ์ แต่ทุกคนเรียกเขาเพียงว่า ผู้ไร้เสียง The Voiceless จี้หมาป่าเป็นของข้า เสียงของเขาดังขึ้นในใจทุกคนโดยไม่ขยับปาก เขาใช้พลังควบคุมเสียงในใจเหมือนจะแทรกแซงความคิดของผู้คนได้ หมาป่าซาเครโผล่มาอย่างรวดเร็ว เจ้ามาทำลายสัญญาแห่งเมืองซาเนียไม่ได้ แต่ผู้ไร้เสียงยกมือขึ้นแสงสีดำพุ่งจากฝ่ามือใส่ซาเครจนเขาล้มลงทันที สัตว์ทั้งเมืองเริ่มแตกตื่น พูนกัดฟันแน่นแล้วตะโกนออกมา นายต้องผ่านบททดสอบถึงจะได้จี้นี้เราจะไม่ยอม ผู้ไร้เสียงหัวเราะในใจของพูน เจ้าคิดว่าเด็กอย่างเจ้าจะต้านพลังของข้าได้หรือ ทันใดนั้นจี้หมาป่าบนคอทอมก็เปล่งแสงจ้า มันกระพริบเป็นจังหวะคล้ายคลื่นเสียง เสียงของทอมดังขึ้นในใจพูนอีกครั้งชัดเจนยิ่งกว่าเดิม พูนเจ้าต้องสั่งให้ข้าทำบางอย่าง พูนหลับตาสูดหายใจลึกและพูดด้วยใจไม่ใช่ปาก ทอมใช้พลังจี้เชื่อมใจของเราทุกคนเข้าด้วยกัน จี้หมาป่าสว่างวาบ พูนพ่อแม่ลิงจ๋อโมโม่เสือฟ้าช้างตันตันและแม้แต่หมาป่าซาเครต่างรู้สึกเหมือนใจของพวกเขาถูกร้อยรวมกันไว้ด้วยแสง ผู้ไร้เสียงเริ่มถอยดูสับสน นี่มันอะไร และทันใดนั้น พลังแห่งมิตรภาพเสียงใจของทุกคนที่รวมกันกลายเป็นเสียงเดียวดังสนั่นในถ้ำเสียงนั้นไม่ใช่เสียงที่ได้ยินด้วยหูแต่เป็นความบริสุทธิ์ของหัวใจ พลังแห่งจี้หมาป่าผลักคลื่นเงากลับไป หมอกดำแตกกระจายผู้ไร้เสียงกรีดร้องอย่างไร้เสียงก่อนจะมลายหายไปในความว่างเปล่า เมืองซาเนียกลับมาเงียบสงบอีกครั้ง แต่ไม่มีใครเหมือนเดิมอีกต่อไป ศัตรูรู้ถึงพลังของจี้แล้วซาเครพูดเบา ฮ่าฮ่า นี่เป็นแค่จุดเริ่มต้น จบ อี พี หก เปลวไฟทางช้างเผือก ตอนต่อไปควรเป็นอะไรดี พูนและเพื่อนๆต้องฝึกพลังร่วมกันเพื่อเตรียมรับภัยครั้งใหม่ ความจริงของผู้ไร้เสียงและอดีตที่เชื่อมโยงกับเมืองซาเนีย หรือภารกิจออกตามหาจี้อีกสองชิ้นที่หายไป เยี่ยมมากเมื่อศัตรูรู้ตัวแล้วว่าพูนและเพื่อนๆคือผู้ถือพลังจึงถึงเวลาฝึกฝนเพื่อเตรียมพร้อมรับภัยร้ายแรงที่กำลังมาเยือน อี พี เจ็ด พลังแห่งสายใยใจเดียว หลังจากการต่อสู้กับผู้ไร้เสียงเมืองซาเนียเริ่มฟื้นฟู แต่หมาป่าซาเครรู้ดีว่าความสงบครั้งนี้จะอยู่ไม่นาน เงาไม่ได้มาเพียงตัวเดียว มันเป็นแค่ผู้นำทางของสิ่งที่ใหญ่กว่ามาก เขานำพูนและเพื่อนๆไปยังลานต้นเสียงใจ ซึ่งเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์กลางเมืองเป็นที่ฝึกฝนการควบคุมพลังแห่งเสียงใจพลังที่สามารถเปลี่ยนความคิดเป็นพลังงานจริงได้ สมุนไพรการฝึกของพูน ซาเครบอกพูนว่าเขาคือผู้เชื่อมใจคนแรกในรอบหลายร้อยปี พลังของพูนไม่ใช่แค่การสื่อสารแต่คือการประสานพลังของเพื่อนให้กลายเป็นหนึ่งเดียว พูนต้องเรียนรู้การฟังเงียบฟังให้ลึกกว่าคำพูด ฟังความตั้งใจและความกลัวของผู้อื่นเพื่อใช้พลังรวมกันในยามวิกฤต ใบหน้าหมาการฝึกของทอม ทอมได้ฝึกการใช้จี้หมาป่าในการขยายพลังของทุกคน เมื่อทุกคนรวมใจกันทอมสามารถส่งแรงกระตุ้นผ่านเสียงเห่าทำให้สร้างคลื่นพลังทำลายหรือกรอบป้องกันได้ตามอารมณ์ที่สื่อมาจากทีม ช้างช้างตันตันพลังสั่นสะเทือนใจ ตันตันฝึกใช้เสียงกระทืบเท้าให้สอดคล้องกับจังหวะหัวใจของทีม เมื่อทีมรวมใจได้มั่นคงเสียงกระทืบของตันตันสามารถสั่นสะเทือนพื้นที่รอบตัวทำลายกับดักหรือป้องกันศัตรูไม่ให้เข้าใกล้ เสือเสือฟ้าพลังความว่องไวในจังหวะเงียบ เสือฟ้าฝึกวิชา เงาแห่งใจที่ใช้ความเงียบเป็นพลัง เธอสามารถล่องหนชั่วคราวได้หากทุกคนในทีมสงบนิ่งและมีจังหวะใจเดียวกัน เธอคือหน่วยลับที่จะเข้าไปค้นหาและสืบข่าวในแดนศัตรู ใบหน้าลิงลิงจ๋อพลังสะท้อนอารมณ์ ลิงจ๋อสามารถรับและสะท้อนพลังใจของผู้อื่นเป็นภาพลวงตา ใช้หลอกศัตรูให้เห็นในสิ่งที่กลัว แต่การใช้พลังนี้ต้องมีความเข้าใจใจเพื่อนอย่างแท้จริงจึงต้องฝึกหนักกับพูน ใบหน้ากระต่ายโมโม่พลังฟังความจริง โมโม่มีหูไวเกินใครและเริ่มได้ยินเสียงแห่งความจริง เธอสามารถแยกแยะว่าใครพูดจากใจใครโกหกหรือแม้แต่เสียงเล็กๆของธรรมชาติที่พยายามบอกบางสิ่ง พายุหมุนวันฝึกสุดท้าย ในวันสุดท้ายของการฝึกทุกคนถูกพาเข้าสู่บททดสอบจำลอง สนามใจรวม พวกเขาถูกจำลองให้เผชิญกับสถานการณ์คับขัน ศัตรูโจมตี เพื่อนบาดเจ็บ ความสับสนวุ่นวาย หากใครใจแตกพลังทั้งหมดจะหายไปทันที พูนในฐานะผู้เชื่อมใจต้องรวมทุกคนให้มั่น เขาหลับตาแน่นพูดในใจของทุกคนว่า เราคือหนึ่งเดียวตราบใดที่เรารู้ว่าเราไม่สู้เพื่อตัวเองแต่สู้เพื่อกันและกัน จี้หมาป่าส่องแสง พลังของทุกคนประสานกันเป็นวงแสงใจล้อมรอบร่างของพูน เกิดเป็นกรอบพลังที่พุ่งขึ้นฟ้าเหมือนประกาศให้โลกธรรมชาติรู้ว่า ผู้ปกป้องใหม่ตื่นขึ้นแล้ว จบ อี พี เจ็ด ตาลายเปลวไฟ แต่ยังไม่จบ ในเงามืดไกลออกไป ภาพของผู้ไร้เสียงที่ควรจะหายไปแล้วกลับปรากฏอีกครั้ง ครั้งนี้เขาไม่โดดเดี่ยวเบื้องหลังเขามีเงาอีกสองตนที่น่ากลัวกว่า จี้หมาป่าเป็นแค่หนึ่งในสาม พวกมันเริ่มตื่นแล้ว อยากให้ อี พี แปด เป็นแนวไหนต่อดี ออกเดินทางตามหาจี้ชิ้นที่สอง เผชิญกับเงาตนใหม่ที่โจมตีหมู่บ้านข้างเมืองซาเนีย หรือค้นพบความลับว่าพูนเกี่ยวพันกับผู้พิทักษ์รุ่นก่อน เราเดินทางมาถึงบทสำคัญของความลับในอดีตที่ซ่อนอยู่มานาน รอยเท้าสัตว์ อี พี แปด เสียงของผู้พิทักษ์คนสุดท้าย หลังจากแสงพลังจากการฝึกของพูนพุ่งขึ้นสู่ท้องฟ้า เสียงสะท้อนหนึ่งก็ดังขึ้นมาจากผืนป่า เสียงที่ไม่ใช่ของใครในพวกเขา เจ้าฟื้นมันขึ้นมาแล้ว เสียงแห่งอดีต จิตแห่งผู้พิทักษ์ จู่ๆภูเขาที่อยู่นอกเมืองซาเนียก็ค่อยๆแยกออก เผยให้เห็นทางลับสู่ วิหารเงาเสียง สถานที่ที่หายสาบสูญไปนานนับศตวรรษ ซาเครและสัตว์ป่าในตำนานต่างตกตะลึง เพราะนี่คือสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของผู้พิทักษ์รุ่นแรก แว่นขยายชี้ขึ้นไปทางด้านซ้ายปริศนาผู้พิทักษ์รุ่นก่อน ภายในวิหารพูนพบภาพเขียนผนังโบราณ เล่าเรื่องของผู้พิทักษ์แห่งเสียงใจ รุ่นก่อนซึ่งประกอบด้วยคนสามคนและสัตว์คู่ใจอีกสาม ตัว หนึ่งในนั้นคือชายผู้มีสุนัขคู่กายและเขามีหน้าตาคล้ายพ่อของพูนอย่างน่าประหลาด ซาเครกล่าวด้วยน้ำเสียงสั่น ข้าเคยเห็นภาพนี้ในวันที่ยังเป็นหมาป่าหนุ่ม แต่ไม่คิดเลยว่าจะได้เห็นเลือดของผู้พิทักษ์กลับมาอีกครั้ง ทางช้างเผือกพูนคือผู้สืบทอดโดยสายเลือด พูนได้รู้ว่าปู่ของเขาคือหนึ่งในผู้พิทักษ์รุ่นก่อน แต่หลังจากพ่ายแพ้ในการต่อสู้กับกลุ่มเงาสามตนเมื่อหลายสิบปีก่อน พวกเขาต้องแยกย้ายและซ่อนพลังไว้ในสามจี้ศักดิ์สิทธิ์ได้แก่ จี้หมาป่าพลังแห่งการเชื่อมใจอยู่กับพูน จี้อินทรีพลังแห่งการมองเห็นอนาคตสูญหาย จี้มังกรพลังแห่งความสมดุลของธรรมชาติถูกผนึกในภูเขาไฟ ดาบไขว้บทสรุปแห่งการตื่นรู้ เมื่อพูนแตะฝ่ามือลงบนแท่นหินกลางวิหาร จิตของผู้พิทักษ์รุ่นก่อนก็ปรากฏเป็นร่างเรืองแสงจากใจของผู้ที่ล่วงลับ พวกเขาสื่อสารกับพูนว่า เจ้าคือผู้ปลุกเรา และเจ้าจะเป็นผู้รวมเราอีกครั้งในรุ่นใหม่ พร้อมกันนั้นพลังแห่งผู้พิทักษ์ก็แผ่ซึมเข้าสู่เพื่อนๆทุกตัว เสือฟ้าได้รับลายใหม่เป็นแสงทอง ลิงจ๋อมีวงแหวนเรืองแสงรอบหาง ตันตันช้างน้อยมีอัครสว่างขึ้นบนงวง พวกเขาไม่ได้เป็นแค่เพื่อนอีกต่อไป แต่กลายเป็นผู้พิทักษ์ร่วมของพูน สัญลักษณ์การชนกันบทสรุปของซีซั่นแรก พูนคือผู้สืบทอดสายเลือดของผู้พิทักษ์แห่งเสียงใจ เพื่อนสัตว์ทั้งหมดได้รับพลังแห่งอดีตและอนาคต ศัตรูเงาที่โผล่มาก่อนหน้านั้นเป็นเพียงเงาสะท้อนของตนจริงที่ยังไม่ตื่น ตอนจบของ อี พี แปด จบลงที่ทุกคนยืนอยู่หน้าวิหารเงาเสียง พร้อมเสียงคำรามเบื้องหลังป่าอันไกลโพ้น เป็นสัญญาณว่าผู้เงาอีกสองตน อินทรีกับมังกรกำลังฟื้นคืน โปรดติดตามนิทานก่อนนอนบทใหม่ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ